นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห นี่ครับ โดนแล้วครับ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาครับ อ่ามื้อนี้ครับม่วนซื่นไทบ้านวิถีอีสานครับ เฮามา ซิด มาตกปลาค่อครับกับเหยื่อหมานครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่าเหยื่อหมานเฮาสิทำงานบ่มื้อนี้ กับการใช้เวลาในการตกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับก่อนที่จะเว้นจะตกดินก่อนครับ อ่า เหยื่อหมานครับ ใส่กับเบ็ดเข้าไปแล้วกับรอก ครับรอกที่ใส่ประจำครับ แล้วไปเบิ่งสภาพไม้เลยครับว่า สภาพไม้ที่เราตกมือนี่ใส่เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีมันจะเป็นสภาพสภาพไม้แบบใดครับ ไปเบิ่งเลยครับ ครับไม้ก็จะเป็นไม้ข้างทางคือเก่าครับ อ่า เป็นไม้ข้างทางครับนาท่อครับ ตรงนั้นจะเป็นนาท่อน้ำไหลครับ อ่า เฮาก็ เดาๆว่ามันจะมีปลาไป ปลาค่อ ไปดักกินปลาเล็กปลาน้อยครับอยู่ตรงน้ำไหลเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปลุ้นกันเลยว่าเหยื่อหมานเฮา สิทำงานบ่มื้อนี้ ไปเลยครับ โอ้ อุ้ย กินบ่ถือครับ โอ้ย โดนแล้วครับ เฮ้ย อ้าวหลุด โอ้โห หลุดครับ ว้าเสียดายขนาด สวบบ่ถือครับ วัดลอยครับ วัดลอย อุ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเถอะ โอ้วัดลอยเลยครับ นี่นี่โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โห นี่ครับ อ่า กับปลาคอใส่สวยๆครับ เอาจนได้ครับมื้อนี้ ใช้เวลาในการตกประมาณสี่สิบกว่านาทีครับ นี่กับปลาคอครับใส่สวยๆมันหมานครับ กับเหยื่อหมานเหมือนเดิมครับ อ่าครับผมก็ค่ำพอดีครับ ก็ใช้เวลาในการตกประมาณสี่สิบกว่านาทีครับ อ่าเข้าได้ครับ เป็นปลาคอครับ โอ้โอ้โอ้ปลาคอตัวหนึ่งครับ กับเหยื่อหมานครับ ใส่สวยๆเลยครับ เกือบบ่ได้ครับมื้อนี้เกือบแห้วครับ อ่าก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังโอเคครับถือว่าสุดยอดครับ ครับ เหยื่อหมานในเก่าครับ นี่เหยื่อหมานครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจครับ กดติดตามให้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับทำคลิปต่อไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานำแน่ ก็ฝากผลงานเหยื่อหมานไว้นำแน่นะครับ จากลาไปด้วยคลิปสั้นๆครับ อ่ากับบรรยากาศ ค่ำๆครับ สวัสดีครับ